สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพวันตอนนี้อยู่ที่งานรอบสื่อมวลชนของ คีอานู รีฟส์ จอห์น วิค Chapter โฟร์ นะครับ นี่คือรถของจอห์นวิคครับ แต่ในหนังเราจะเห็นจอห์นวิคขับรถแบบไม่มีประตู งานรอบสื่อมวลชนมีจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด คือวันอังคารนะครับ พี่โอก็ได้มาอยู่ในงานก่อน แล้วก็ได้ดูก่อน เรื่องนี้มีความยาวสูงที่สุดในบรรดาจอห์นวิคทั้ง สี่ ภาค ก็มีรู้สึกจะยาวประมาณ สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับ ดูกันจุใจ จอห์นวิกภาคนี้ได้รับคำชมสูงมากได้คะแนนเว็บมะเขือสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าเรื่องนี้น่าดูมากนะครับ พบกับจอห์นวิกในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ